สวัสดีครับ คลิปนี้อยู่กับ FABI อีกแล้วนะครับ และเราก็ยังอยู่กับ Digital Combat Simulator ครับ เราอยู่กับคลิปวิดีโอการ Landing เอฟ สิบหก ครับ และ trick ต่างๆในการ Landing ครับ คลิปวิดีโอสำหรับวันนี้จะมี สอง ช่วงนะครับ ในช่วงแรกจะเป็นการทำความรู้จัก Symbology สาม อย่างนะครับบนจอ HUD เพื่อใช้ในการ Landing ครับ ในช่วงที่ สอง จะเป็นการ Landing นะครับ และการนำสาม Symbology นะครับที่เราได้เรียนรู้กันตอนแรกครับเพื่อมาใช้งานในการ Landing นะครับ เพื่อให้ไม่เป็นการเสียเวลาครับ เดี๋ยวเราจะไปรับชมในช่วงแรกกันครับ ในช่วงแรกจะเป็นการทำความรู้จัก Flight Path Marker ครับ เอ โอ เอ Bracket แล้วก็ตัว สองจุดห้า Pitch Ladder Line ครับ จุดแรกครับ Flight Path Marker ครับ ลูกศรกลมๆบน HUD นะครับ จะบอกว่าเครื่องเรากำลังบินไปทางไหนนะครับ เปรียบเสมือนจุดตกกระทบนะครับ และจะช่วยในการลงจอดได้อย่างไร พอรู้ว่าจริงๆ ว่าเครื่องกำลังบินไปทางไหนนะครับ ไม่ใช่แค่หันหัวไปทางไหน ถ้าเอาตัว เอฟ พี เอ็ม นะครับ หรือตัว Flight Path Marker นะครับ ไปวางตรงปลายรันเวย์ เครื่องบินกำลังมุ่งหน้าไปที่ปลายรันเวย์ครับและตัว Flight Path Marker นะครับ มีการนำข้อมูลกระแสลมนะครับ ช่วยในการลงจอดเมื่อมีกระแสลมต้านนะครับ ต่อให้มีลมนะครับ ตัว Flight Path Marker ก็จะนำทางเครื่องไปยังตำแหน่งที่วางไว้นะครับ ทำให้ง่ายต่อการลงจอดมากขึ้นครับ ในส่วนต่อไปนะครับ เอ โอ เอ Bracket ครับ เป็นเครื่องมือที่สำคัญอีกตัวหนึ่งเลยครับ ช่วยหาความเร็วในการลงจอดที่เหมาะสมนะครับสำหรับแต่ละสถานการณ์นะครับ โดยเฉพาะเมื่อมีน้ำหนักบรรทุกหรือปริมาณเชื้อเพลิงที่เปลี่ยนไปนะครับ หลักการพื้นฐานการใช้งาน เอ โอ เอ สำหรับลงจอดเน้นที่ค่ายกที่เหมาะสมนะครับ แทนที่จะใช้ความเร็วคงที่ที่เช่น หนึ่งร้อยห้าสิบ นอตเสมอนะครับ แต่ทุกๆการ landing จะใช้ความเร็วไม่เท่ากันนะครับ เพราะน้ำหนักเครื่องบินที่แตกต่างกันนะครับ ต้องใช้ความเร็วที่แตกต่างกัน แต่สำหรับ เอ โอ เอ นะครับ จะใช้มุมปะทะที่เดิมนะครับ ยกตัวอย่างเช่น เอฟ สิบหก จะใช้มุม low เอ โอ เอ นะครับ หรือมุมปะทะต่ำในการ landing นะครับ กลายเป็นว่าถ้าเราสามารถจัดมุมปะทะที่ถูกต้องนะครับ เราไม่ต้องห่วงในเรื่องของความเร็วอีกต่อไปเลย สามารถใช้มุมปะทะในการ landing โดยไม่ต้องกังวลเรื่องความเร็วอีกต่อไปครับ จุดต่อไปนะครับ สองจุดห้า degree pitch ladder line ครับ บน HUD ของ เอฟ สิบหก จะมีเส้นเรียกว่า pitch ladder นะครับ หรือเส้นแบ่งองศาก้มเงยนะครับของเครื่องบินเมื่อเทียบกับเส้นขอบฟ้าครับ แล้วเจ้าตัว สองจุดห้า องศา pitch ladder line นะครับ มีประโยชน์อย่างไรในการ landing นะครับ เป็นจุดอ้างอิงง่ายๆนะครับสำหรับตรวจสอบแนวการลงจอดนะครับ หรือไม่ว่าจะเป็นการ maintain glide slope นะครับ เช่น ไอ แอล เอส หรือว่า Visual Approach ครับ ถ้าเราวางตัว เอฟ พี เอ็ม นะครับ ให้ตรงกับเส้น สองจุดห้า นะครับ และนำสองจุดนี้ไปวางกับตัว Runway Threshold นะครับ ขณะ Approach และมีการคุมตัว Throttle กับ Stick นะครับ ให้เหมาะสมกับ เอ โอ เอ คุมตัว Descent Rate นะครับ ที่ระดับประมาณเส้น สองจุดห้า นะครับ จะทำให้มุมลงจอดในอัตราใกล้เคียงกับ สาม องศาจริงๆนะครับ ซึ่งจะทำให้เรา landing ได้ง่ายขึ้นนะครับ ไม่ต้องห่วงว่าเราจะอยู่สูงเกินไป หรือว่าอยู่ต่ำเกินไป หลังจากที่เราเข้าใจตัว Symbology สาม จุดตรงนี้แล้วนะครับ เดี๋ยวเราจะมาดูตัวอย่างการ landing ภายในเกมกันครับ เดี๋ยวเราจะมาดูตัวอย่างการ landing นะครับ ในการคุมตัว เอ โอ เอ ก่อนครับ อันดับแรก มุมปะทะนะครับผมคิดว่าน่าจะ gear down ได้เลย เพราะว่าเดี๋ยวเราจะสาธิตการคุม เอ โอ เอ ก่อนนะครับ ก่อนเข้ารันเวย์ ที จี พี โอเคครับขออภัยด้วยนะครับ ไม่เยอะลืมปิด ที จี พี ไว้ ในระดับครับ มองดูที่ตัว Flight Path นะครับ เดี๋ยวผมจะเปิดตัว Control Indicator ขึ้นไปนะครับ จะได้ดูลักษณะการขยับจอย ถ้าใครสามารถดูตรงนี้ได้ เข้าใจได้ตรงนี้ก็จะง่ายขึ้นครับ ถ้าผมขยับจอยไปทางขวาก็สังเกตตัวมุมทาง ซ้ายนะครับ ด้านล่างจอถ้าผมขยับ stick ไปทาง ซ้าย ไปทางขวา ทางซ้าย ทางขวาก็จะขึ้นลักษณะแบบนี้นะครับ ขึ้น ลง ขึ้น ลง โอเค นี่ Throttle นะครับ ดูระดับ Throttle ครับ อันนี้ขึ้นมา Mill Power ครับ ลดมาที่ Idle ครับ โอเค มา จะอยู่ในระดับ นี้นะครับ หนึ่งร้อยเก้าสิบ น็อต ตอนนี้ตัว Flight Path เรานะครับ ยังไม่ได้มาอยู่ในตัวกรอบของ เอ แอล เอ Bracket นะครับ แสดงว่าความเร็วเราสูงมากนะครับ ในช่วงนี้ ผมอาจจะเปิด Speed Brake ไว้นะครับ ในช่วงนี้ผมก็จะเปิด Speed Brake ไว้สักพักนึง ลดความเร็วลงมาครับ ก็สังเกตได้ว่าตอนนี้ตัว Flight Path เรากำลังจะวิ่งเข้ามาที่กรอบของ เอ แอล เอ Bracket ครับ ดึง stick ช่วยนิดนึงครับ ดึง stick เข้าหาตัว เข้ามาแล้วนะครับ พอเข้ามาแล้วเราก็จะควบคุมความเร็วให้อยู่ในระดับนี้ครับ ผมจะเพิ่ม Throttle ขึ้นไปนิดนึง จะเลเวลไว้ด้วยนะครับ ก็จะสังเกตได้ว่าตอนนี้ตัว Flight Path เรานะครับ มาอยู่ตรงกรอบด้านบนของ เอ แอล เอ Bracket เรียบร้อย ตอนนี้เราก็อยู่ในมุมที่ Low เอ แอล เอ นะครับ มุมปะทะต่ำ เป็นค่าปกติที่ เอฟ สิบหก ใช้ Landing นะครับ แต่ถ้าเราความเร็วน้อยกว่านี้นะครับ เราสามารถลงมาที่ตัว Optimum เอ แอล เอ ได้นะครับ หรือ On Speed นะผมก็จะ ลดความเร็วลงมา ต้องดึง stick ช่วยนิดนึงนะครับ ตอนนี้เราอยู่ที่ Optimum เอ แอล เอ ครับ On Speed เอ แอล เอ แต่ถ้าเราใช้ความเร็วต่ำมากกว่านี้นะครับ เราจะลงไปที่ระดับ High เอ แอล เอ ครับ นี่ซึ่งตอนนี้เครื่องมันกำลังช้าเกินไปครับ เห็นไหม เครื่องเรากำลังจะ stall ลงไปครับ มีวิธีแก้ก็คือง่ายๆครับ เพิ่มความเร็วขึ้นมา อันนี้แก้ช้านะครับ นะผมจะดึงเครื่องขึ้นมาระดับ สักครู่หนึ่งครับ อ่า ตอนนี้เราอยู่ใน Low เอ แอล เอ เรียบร้อยครับ พยายามคุมแบบนี้ไว้ครับ เดี๋ยวผมจะตีออกไปทางซ้ายนิดนึงครับ เดี๋ยวผมจะนำเครื่องไปเทียบรันเวย์นะครับเพื่อจะได้ใช้ในการ landing หรือว่าผมจะ restart เกมใหม่ดี เพราะว่าเราบินออกมาไกลเกินไปอ่าไม่เป็นไร เดี๋ยวผม restart นะครับ restart restart โอเค หลังจากที่เราสามารถควบคุมตัว เอ โอ เอ ได้แล้วนะครับ ต่อไปนี้เราก็จะมาดูที่เส้น สองจุดห้า นะครับ ที่จะช่วยในการนำมุมร่อนนะครับ ลงไปที่รันเวย์อาจจะใช้เวลาสักครู่หนึ่งครับ อาจจะต้องลดความเร็ว ในการ landing ปกติแล้วตัว Flight Path ของเรากับตัว เอ โอ เอ นะครับ จะอยู่ในระดับที่ low เอ โอ เอ แล้วก็ตัว Flight Path เล็งไปที่ตรงจุดตัว touchdown point ครับ หรือว่าจะเล็งไปที่ปลายรันเวย์อ่ะถ้าเราเล็งอยู่ประมาณนี้นะครับ ก็จะสังเกตได้ว่านะครับตัวเส้น สองจุดห้า ของเรานี่เลยไปอยู่ปลายรันเวย์ฝั่งนู่นเลย ใช่ไหมครับ แสดงว่าตอนนี้เราอยู่ตำแหน่งที่สูงไปครับ ตำแหน่งที่ค่อนข้างสูง วิธีจะลดตัวเส้น สองจุดห้า ให้มาเทียบตรงปลายรันเวย์ของฝั่งที่เราจะลงนะครับ เราก็ต้องอ่าเช็ดหน้าลงไปอีกผมก็จะคุม เอ โอ เอ ไปด้วยครับ แล้วก็เช็ดหน้าลงมาครับ รอจนกว่าเส้น สองจุดห้า จะลดระดับลงมาตรงที่ปลายรันเวย์นะครับ ฝั่งที่เราจะ landing ครับ ลดความเร็ว ดัน stick ไปข้างหน้าครับ อาจจะใช้เวลาสักพักนะครับลงมาที่กลางรันเวย์แล้วนะจุดนี้มาที่ปลายรันเวย์แล้วนะครับ ผมก็จะดึง stick ขึ้นมาครับ เพิ่มความเร็วนิดหน่อยครับ ดัน throttle ขึ้นไปนิดหน่อยอ่ะทีนี้เราก็ตัวเอาตัว flight path ครับ เป็น low เอ โอ เอ นะไปเล็งตรงเส้นเส้น สองจุดห้า ได้เลยครับ เราก็จะใช้เวลาสักพักหนึ่งนะครับในการบินเข้ารันเวย์นะผมอาจจะเล็งไว้ตรง touchdown point แล้วก็เอาตัวเส้น สองจุดห้า เล็งไว้ที่ปลายรันเวย์นะครับแบบนี้ก็ได้เหมือนกันเดี๋ยวผมจะดึงเครื่องขึ้นข้างบนครับ แล้วก็ตีวงกลับมาอีกรอบหนึ่งโดยตำแหน่งต่อไปผมจะทำให้เครื่องมันอยู่ต่ำกว่า glide slope นะครับ ต่ำกว่ามุมร่อน วิธีการแก้ก็จะคล้ายๆกันเหมือนตอนเมื่อสักครู่ครับ ถ้าตัวเส้น สองจุดห้า มันอยู่สูงเกินไป เราก็ต้องผลัก stick ลงมาเนาะ ควบคุม เอ โอ เอ ให้เครื่องเรามันลดระดับลงมาครับ ถ้าเครื่องเราอยู่ต่ำไป เราก็ทำตรงข้ามกันนะครับ โดยการดึง stick ขึ้นมา เราก็คุม เอ โอ เอ นะครับ ใน การไต่ระดับขึ้นมาด้วยครับ แต่ตอนนี้ผมเมื่อกี้หลุดจากกรอบ เอ ไปนิดหน่อยครับตอนนี้ไม่น่าเป็นอะไรครับ ตอนนี้ไม่น่าเป็นอะไรนะครับเพราะว่าเรายังไม่ได้ landing เดี๋ยวผมจะตีวงสักพักหนึ่งครับอาจใช้เวลานาน อาจจะค่อนข้างได้ระยะแล้วครับ อาจจะอยู่ใกล้ด้วยนะครับเนี่ย อาจจะไม่เป็นไรนะผมจะลดระดับลงไปให้ต่ำเลย โอเคมองเห็นรันเวย์นะครับ Flight path กับ เอ เว เราดูดีครับเล็งไปที่ปลายรันเวย์ครับอ่าลักษณะแบบนี้นะครับ ก็จะสังเกตได้ว่าตัวเส้น สองจุดห้า ของเรานี่ลงมาอยู่ต่ำมากไม่ได้เทียบกันที่ปลายรันเวย์เลย วิธีการแก้ก็คือดึงเครื่องขึ้นมาข้างบนนะครับโดยการควบคุม เอ ไปด้วยดึง stick เข้าหาตัวครับเพิ่มความเร็วนิดหน่อยครับ ช่วยแก้ ผมอาจจะขยับหน้ามานิดนึงครับ เส้น สองจุดห้า เริ่มเข้าระดับแล้วนะครับผมก็จะผลัก stick ลงมา โอเค ทีนี้ลดระดับลงไปครับ เล็งให้ตรงกันครับ ก็จะอยู่ในระดับประมาณนี้ครับ ปกติเวลาผม landing ผมจะเอาตัวเส้น สองจุดห้า ไปเทียบใกล้ๆตัว PAPI Light นะครับมันจะได้ ดูไฟได้ด้วยแล้วก็จัดระดับตอนตอนลงได้ง่ายกว่าครับ แต่รอบนี้เราจะ landing กัน บางคนนี่เข้าประมาณร้อย feet ครับบางคนจะเริ่ม flare แล้วนะครับเดี๋ยวผมจะไป flare ประมาณห้าสิบกว่าๆครับ ดึงเครื่องกลับมา เปิด full speed brake ครับเรารอเครื่อง touchdown touchdown ครับดึงเครื่องไว้ประมาณ สิบสองถึงสิบสาม องศาครับทำ aerodynamic brake นะครับ เอฟ สิบหก ไม่ตรง center line เนาะ ไม่เป็นไรนะครับ ปล่อยหน้าลงครับ โอเคครับนี่ก็เป็นคลิปเบื้องต้นการ landing เอฟ สิบหก นะครับ ก็หวังว่าจะช่วยให้คุณผู้ชมนะครับสามารถ landing ได้ง่ายขึ้น ขอบคุณสำหรับการรับชมครับ คลิปวิดีโอสำหรับวันนี้ขอจบลงไว้เพียงเท่านี้ครับ สวัสดีครับ